สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดปีชวดกันนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน เรามาดูไพ่ การเงินกันนะคะว่าเป็นยังไง การเงิน คนเปิดปีชวดนะคะ ปี หกเจ็ด การเงินก็คือมีความเป็นอิสระทางด้านการเงินนะคะ ถือว่าการเงิน ยังไปได้ยังสบาย คำว่าอิสระทางด้านของการเงินสามารถหาเงินได้นอกเหนือจากเงินเดือนหรือเงินประจำนะคะ บางคนที่ทำงานอยู่อาจจะออกจากงานประจำแล้วก็ประกอบอาชีพใหม่นะคะ อาชีพใหม่เป็นอาชีพส่วนตัวนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของการงาน คนเกิดปีชวดนะคะ ปี หกเจ็ด จะมีอุปสรรคทางด้านการงาน การงาน อาจจะมีปัญหาเยอะ บางคนอาจจะลาออกก็ได้นะคะ แล้วก็ไปหาอาชีพใหม่ที่เป็นอาชีพอิสระ คือการงานมัดตัวตัวเองมาก มัดตัวตัวเองก็คือหาทางออกทางด้านของการงานไม่ได้ หรือมีคนเอาเปรียบทางด้านของการงาน หรือว่า ภาระหนักมากของทางด้านการงาน ก็ระวังเหมือนกันในส่วนของการงานช่วยเหลือคนอื่นและตัวเองเดือดร้อนนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ความรักนะคะ ในส่วนของความรักก็คือ ในส่วนของความรักดี ดีขึ้นดีมาก อุปสรรคปัญหาทั้งหมดของความรัก ก็จะคลี่คลายได้นะคะ คนที่มีปัญหาความรักอยู่นะคะ คนเกิดปีชวดนะคะ ก็จะ คลี่คลายได้ พูดคุยกันได้นะคะ ที่มี ปัญหาหลายๆอย่างก็จะสงบศึกได้ในปี หกเจ็ด ในส่วนของความรัก คนไม่มีความรักก็มีโอกาส เดินทางจะได้เจอความรัก หรือว่าทำงานจะได้เจอ คนรักก็ได้นะคะ คนโสดนะคะ คนมีครอบครัวแล้วก็ความรักถือว่าดีนะคะ ดีมากนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องถือว่าดีมากนะคะ คนเกิดปีชวดช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานธุรกิจการงาน ใครมีปัญหาเรื่องของการงาน อาจจะได้ครอบครัวเข้ามาช่วยเหลือมา support นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ถ้าทำงานส่วนตัวสามารถขยับขยายงานได้นะคะ คนเกิดปีชวด ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจนะคะ ผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจ ถือว่ามีความยุติธรรมสำหรับเราช่วยเหลือเราได้นะคะ ในส่วนของคนที่มีลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารก็ช่วยเหลือเราได้ เช่นกันนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของอำนาจนะคะ อำนาจ คนเกิดปีชวดให้ลุก ตัวเองขึ้นมา ให้ใช้พลังงานที่อยู่ในใจตัวเองขึ้นมา ให้ลุกขึ้นมาเข้ามาทำในสิ่งที่ใช่ เพราะว่าเรามีพละกำลัง มากนะคะ มีพละกำลัง แต่ขอให้เราลุกขึ้นมาทำนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็คนเกิดปีชวดในเรื่องของสุขภาพถือว่าสุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีมาก แล้วก็ชีวิตชีวิตโดยรวมๆถือว่าดีแล้วก็ไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปขึ้นไพ่ดูเวิร์นหมายความว่าคนเกิดปีชวดปีหกเจ็ดเนี่ยต้องหาความเป็นอิสระให้ตัวเอง ทั้งทางด้านอาชีพและทางด้านของการเงินคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะขอให้หาอาชีพและงานอิสระนะคะงานที่เกี่ยวกับ คนหมู่มาก งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศถือว่าดีหรือว่าถ้าทำมาค้าขายทำมาค้าขายทางด้านต่างประเทศหรือทางด้านออนไลน์ถือว่าดีมากนะคะ ไพ่อุปสรรค ไพ่อุปสรรคก็คือ แปดถ้วยนะคะแปดถ้วยคือเป็นไพ่อุปสรรค คือให้ออกจากจุดเดิมนะคะให้ออกจากจุดเดิมให้เดินออกจากจุดเดิมที่มีปัญหาอุปสรรคทั้งอย่างก็จะได้คลี่คลายทั้งหมดนะคะ ถือไพ่ไพ่รวมๆของคนเกิดปีชวดถือว่า ดีนะคะถือว่าดีถ้าเราออกจากจุดเดิมออกจากงานเดิมออกจากงานมีปัญหากล้าที่จะก้าวขาออกมา มาหางานใหม่มาหาอิสระใหม่ถือว่าประสบความสำเร็จการทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ